เราอยู่ที่ไหนครับคุณน้า
อ๋อวันนี้เราอยู่ที่สาขา2บริษัทเอกซาวด์
อ๋อ
ตอนแรกก็ถมเสร็จแล้วนะกระท่อม
ครับ
ทีนี้ที่ก็เลยเจ้าเนาะ
ครับ
เขาถมสูงมาแล้วก็ต้องถมสูงตามเขาแต่ว่าถมดินก็
อ๋อ หมดกี่คันแล้วค
ล้านกว่า
รับ
ถมดิน <laughs> ถือว่าแจ็คพอตมากทีนี้ถมดินเสร็จแล้วแล้วก็จะทำการขึ้นโครงแล้วทางด้านโครงสร้างแล้วก็มัดจำเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราก็มาเตรียมพื้นที่สร้างโกดังตรงเนี้ย
อืมแล้วตรงนี้โปรเจกต์ทำอะไรบ้างครับ
ตรงนี้ก็หลักๆที่เราวางแผนไว้หนึ่งก็คือโกดังขายเครื่องเสียง ขายเครื่องเสียงอยู่นี่จะพิเศษนะจะเป็นศูนย์รวมเครื่องเสียงเลย
ครับ อ๋อ
จะขายทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นี่แหละจุดเด่นเลย จะขายตั้งแต่ลำโพงบลูทูธราคา300ราคา200ราคา100เนี่ยตรงเนี้ยที่เราพี่วางแผนไว้
ครับ
คือง่ายเราจะขายทุกแบรนด์สินค้าที่มาร่วมโปรโมชั่นกับเราประมาณนี้ที่เราวางแผนไว้ไม่ว่าสินค้าที่มาฝากขายกับเราเนี่ยเราจะทำการตลาดให้ด้วยอย่างเช่นถ่ายคลิปเนี่ยที่เราถ่ายเนี่ยถ่ายคลิปด้วย
ครับ
ทีมงาน production ก็ถ่ายคลิปให้ด้วย
อ๋อ ครับ
ประมาณนั้นคือเราต้องคุยกันเป็นทีมคือขายเป็นทีมอ่ะเอาง่ายๆไม่ใช่ว่าให้เขาวางของไว้เฉยไม่ใช่
ครับ
เราทำการตลาดให้ด้วย เพื่อให้สินค้าเขาไปสินค้าไปปุ๊บเขาก็มีเราก็ได้ส่วนแบ่งของเขามานี่แหละเป็นส่วนแบ่งของการตลาดที่เราทำให้
อ๋อ อืม ครับ แล้วนะ
ไปพาไปเดินดูว่าเรามีการวางแผนอะไรไว้บ้างเนี่ยโซนหน้าเนี่ยที่เราวางแผนไว้เนี่ยจุดเนี้ย เราทำเป็นโกดังแบบห้างสรรพสินค้าทั้งหมด36
ครับ
เมตรตรงเนี้ย
โอ้
36 เมตรลึก24 เมตรตรงเนี้ยที่เราทำเนี่ย
อืม
แต่เราจะแบ่งเป็น2โซนนะกระท่อมอีก
ครับ
24 เมตรเราจะเป็นห้องปิดติดแอร์แล้วก็อีก12 เมตรฝั่งเนี้ย เราเป็นห้องโล่งเพื่อสำหรับทดสอบเครื่องเสียงนี่หนึ่งตัวที่เราต้องทำ
อ๋อ
ว่าเราจะปิดบทไม่ได้เพราะว่าการลองเครื่องเสียงชุดใหญ่เราต้องลองข้างนอกหลักๆแต่ขาย
ครับ ครับ
product อยู่เนี่ยอยู่นี้ก็เป็นชุดย่อมๆแต่ชุดใหญ่ๆเราก็ให้ลูกค้าไปรับที่บริษัทสาขาหนึ่งว่าออกนี้ก็ไม่เกิน1 กิโลก็ถึงนะในสาขาหนึ่งเนี่ยป่าไม้เนี่ยแต่ตอนนี้เรากำลังของงบอยู่คือเราจะถางทางไปเลยทะลุโกดังกันเลยเชื่อมกันเลยใช่
ครับ เชื่อมกันเลยใช่ไหมครับโอ้โฮ
กำลังของงบอยู่
ครับ <laughs>
หลายแบรนด์อยากมาขายก็สามารถติดต่อเรามาได้ตอนนี้เราทำการตลาดให้
ครับ
โกดังก็เริ่มขึ้นนี่แหละสิ้นเดือนนี้ก็เริ่มตอกเสาเข็มแล้วนี่หัวใจหลักทีนี้ทางด้านขายเครื่องเสียงยังไม่พอนะเรายังมีการวางแผนหลายสิ่งอย่าง
อ๋อ
ส่วนมากมาซื้อเครื่องเสียงเนี่ย เมียจะไปชอบด้วย
เราต้องทำไงครับ
เอ้าทีนี้เรามีที่ให้เมียนั่ง
อ๋อ
ฝั่งโน้นเนี่ยเห็นไหมต้นไม้เนี่ยเราทำเป็นคาเฟ่ชั้น2นั้นน่าจะเป็นคาเฟ่สำหรับกินข้าว
ครับ
สำหรับ ร้านกาแฟครบทุกอย่างคือมีที่อยู่ให้เมียเขาอะ
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยมีมุมถ่ายรูปให้กับสาวสวยด้วยเนี่ยแค่นั้นแหละมุมถ่ายรูปก็สุดยอดแล้วครับผมครับแล้วก็โซนฝั่งนี้เราก็วางแผนไว้หลายอย่างนะฝั่งนี้เป็นกาแฟใช่ไหมหลายร้านกาแฟห้องน้ำอยู่ฝั่งนั้นเนี่ยห้องน้ำอยู่ฝั่งนั้น
ครับ อืม
คือใครที่ผ่านไปผ่านมาน่ะสามารถจอดที่ได้ไม่ต้องซื้อเสียงก็สามารถเข้าห้องน้ำได้เรามีห้องน้ำแบบปั๊มเลยนะไว้ให้ลูกค้าทุกท่านส่วนข้างหน้าเราวางแผนแล้วก็เป็นเซเว่นตอนนี้เรากำลังดิวเซเว่นอยู่ว่าโอ้โหดิวยากพอสมควรทำไมพี่ถึงอยากลงเซเว่นถึงใช้ต้นทุนเยอะแต่คือเซเว่นต้องครบทุกอย่างเนี่ยประมาณเซเว่นครบทุกอย่างเราก็พยายามดิวเขาอยู่มาเปิดให้เราหน่อย
อืม ครับ
<laughs> เราก็พยายามพัฒนาตรงนี้ให้มันยิ่งใหญ่ให้เขามาตั้งให้เราได้
อืม
คือว่าจุดเนี้ยพี่วางแผนไว้คือเป็นศูนย์สรรพสินค้าเครื่องเสียงหลักๆของเขตนี้เลย
ครับ
ว่าเป็นอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์อาจจะมีการขายเครื่องเสียงมือสองอาจจะมีการจัดบูธเครื่องเสียงประมาณนี้ที่เราวางแผนไว้ตอนนี้รถดินก็กำลังวิ่งเข้าฝั่งนู้นอยู่
อืม <laughs> แล้วฝั่งด้านหลังรุ่นเขาทำอะไรครับ
ฝั่งหลังเหรอใครที่มาซื้อเครื่องเสียงถ้าเป็นชุดใหญ่ๆเนี่ยอาจจะได้นอนรอ
อืม
พี่ก็ต้องวางแผนครับมีภูมิล่าข้างหลังด้วย
โอ้โห
แบบจะซื้อเครื่องเสียงใช่ไหมล่ะก็ต้องพาเมียมาง้อเมียอยู่พูลวิลล่าพี่ก่อน
<laughs>
เป็นการวางแผนพูลวิลล่าแล้วก็มีสระว่ายน้ำทุกอัน
ครับ
พูลวิลล่า4หลังที่พี่วางแผนไว้จะมีหลังใหญ่1หลังแล้วก็จะมีหลังเล็กอีก3หลัง
ครับ
สไตล์ครอบครัวสไตล์แบบ
อืม
มา2คนอ่ะง่ายๆก่อนจะง้อเมียซื้อเครื่องเสียงจากตอนแรกมาอาจจะงบ 2-3 หมื่นแต่ถ้าได้พักด้วยกันแล้วได้นอนด้วยกันแล้วได้ประสานอารมณ์ด้วยกันแล้วพี่บอกเลยว่างบขึ้นอัตโนมัติเราวางแผนไปถึงขนาดนั้นจริงๆนะ
ครับ <laughs> แล้วเสร็จพร้อมเปิดทำการประมาณปีไหนครับ
ก็ให้ไวที่สุดใจพี่ก็อยากเปิดปีนี้แหละปีนี้ถ้าทันนะเพราะว่ามันโอ้โหใช้เงินมหาศาลมากนะเราจะหาเงินไม่ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้กู้อ่ะคือมีทำประมาณนี้เราไม่ได้กู้ธนาคารมาทำประมาณนี้
ครับ ครับ อืม ครับ
ทำอย่างนั้นดีกว่า เราจะไม่เหนื่อยด้วยแล้วก็ไม่ปวดหัวด้วย
ครับครับ
เพราะว่ามันลงทุนเยอะพอสมควรอ่ะอยู่ตรงเนี้ยเยอะมากเลยแหละเยอะมากถมที่เนี่ยครับซื้อที่เยอะมากเลยแหละ
อืม
<laughs> ไม่อยากบอกว่าเท่าไหร่
<laughs>
คือที่ตรงนี้ข้อดีคือมันมีทางเข้าหลายทาง
ครับ
เนี่ยทางเข้านี่ก็มันก็เข้าได้เนี่ยอันนี้ก็ถมฟรีนะ
เอ้าทำไมฟรีครับ
มันเป็นทางสาธารณะ เราก็ถมให้หมู่บ้านไปเลยแล้วก็ทำการไปขอผู้ใหญ่บ้านเราขอถมตรงนี้นะเพื่อเป็นทางสาธารณะครับ
อ๋อ ครับ
เห็นไหมที่สองฝั่งเนี่ยไหมมันจะเป็นบัคเป็นทางสาธารณะถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยเราควรเป็นคลองน้ำนี่คือปัญหานี่แหละปัญหาเราก็เลยถมให้เขาฟรีเลย
อ๋อ ครับโอ้โฮสุดยอดเลยครับ
ได้ทางเราใช้ด้วยแล้วก็ได้ทางนาด้านหลังใช้ด้วยก็ได้ทุกอย่างสำหรับที่ถมตรงเนี้ย
ครับ
ก็จะมาที่กระท่อมสาขา2เรา
ครับ
ใครที่อยากได้เครื่องเสียงก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาครับจุดนี้ทำเป็นจุดออฟไลน์สำหรับลูกค้าสัญจรขาไปขามาบางคนเขาไม่เล่นเพจเล่น Facebook นะเขาจะเห็นร้านเราแล้วเขาก็เข้ามาซื้อ เนี่ยประมาณนั้นถ้าอยู่ในนู่นอยู่ในป่าของบริษัทเราสาขาหนึ่งนะมันอยู่ข้างในแต่เนี้ยรถผ่านไปมาก็สามารถเข้ามาซื้อได้มาชมได้เร็วนี้ก็คงได้เจอกันในกระท่อมเพราะว่าหนึ่งโกดังตรงเนี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
พี่เป็นโกดังสำเร็จรูปมาเลยนะ
อืมมาเอามาตั้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่สั่งเขาประกอบมาแล้วก็มาประกอบนี้ได้เลย
อ๋อ
ทำให้การทำงานไวขึ้นเขาว่าทำอยู่นั้น15วันติดตั้งนี่7วัน
โอ้ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมว่าเดี๋ยวก็ได้ดูครับ
<laughs> ใช่แต่พี่ก็ต้องเตรียมทางลากไปด้วย
ครับ
เตรียมทางลากเองโอเคแต่ประมาณนี้สำหรับ สาขา2ของเราเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับปีนี้ร้านต้องเสร็จ 100% นอนจะพยายามทำพร้อมกันให้ไวที่สุดเพราะว่า มันหลายโปรเจกต์หลายฟังก์ชันมากแล้ววี่หัววี่คนเดียวมันก็ไม่ทันเหมือนกัน
ครับ
โอเคครับสาขา2เจอกันเร็วๆนี้ครับผมคุณครับผม